สวัสดีพี่ๆน่นะครับและท่านท,ทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาตกปลาที่บางแสนแหลมแทน่นอีกวันหนึ่งนะครับนี่ครับเดินนี่หมายให้ลงนะครับตรงคานปคูนนะับให้ตรงนี้กาลังสร้างใหม่นะครับกาลังก็จะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับวิวสวยดีนะครับแต่ก็จะมีลมหน่อยนะครับมากับน้องชายนะครับน้องชายเกมแคนแนลเป็นเคยนะครับ วันนี้ตกปลาสีขนนะครับเหลือที่ใช้ก็เป็นขอเ,นเก,กเตจากฝนตกครับเบ้รห6โคเจน,นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีผลงานเหมือนวันนั้นไหมครับ จะมีเสียงลมเสียงคลื่นดังหน่อยก็ต้องขออภัยพี่ๆนานาในาท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับหมายวัดเสียวนะครับมาหมาย ีคนจะเข้าไหนะมวันนี้วันะตกเ๋ยวนี้นะครับ กันนะครับผมเดี๋ยวเตรียมอุป,ป,อปอกรณ์จัดนนะครับเออประมาณนี้นะครับเบอร์ที่สี่ียวไม่ใช่หมายเลขเนี่ยเบอร์หกนะครับผมเบอร์หกมีหกตัวนะครับราคา25บาทครับไม่ใช่25หรือ30 30บาทนะครับ ลมแรงมันจะแรงกว่าวันนั้นอย่นะครีบนะครับนะครับผมมาแล้วครับหน้า้ นี่ครับมาแล้วแต้มแรกมาแล้วสีคนครับใส่ดีนะครับใส่สวยก็ประมาณนี้ครับผมปลาสีคนใส่ฝั่งนะครับผมมาแล้วครับกแล้วครับผมสามแต้มครับสามเกม มาแล้วครับผมตามแต้มแล้วเลยเร่ครัต้ร่เป็มพวงเลยครับพวงสวยงามเลยหย่อนเล่เกมกำลังมากำลังมามาแล้วนะครับ สามตัวน้องมาแลวสี่คนหนึ่งแ้มโคแรงดีจังเ,เขาเมานะไม่ใช่สลิดหิ้มปลาตัวนี้ขาจิ้มมือนี่ปวดเลยนะปลานีนดูดูสลิดหิ้มนะครับเก็บก่อนเก็บ ตรงนี้นีหลายแต้มอยู่นะครับไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับมาแล้วสีกดมาแล้วไป่ครับเข้าทีละตัว2ตัวนะครับางานวันนี้ก็เริ่มเริ่มได้เกินนะ มาเกือบสิบตัวนะสองสี่หกแปดมาแปดตัวแล้วเอาไปใกล้ๆได้หยอดลงปาอะไรครับปลาอะไครับตึ๊ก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 มาแล้วมาแล้วโอ้ยสลิดหินคิดว่าปลาอะไรนะสลิดหินอ,อ่ะสลิดหินจริงนี่นะครับสลิดหินมาแล้วอีกตัวหนึ่งตัวนี้กิน<อ>แรงอยู่แล้วเนี่ยตัวแค่นี้ กพอได้ทอดอยู่นะครับลมแรงเกินนะครับผมไม่ได้ถ่ายเยอะลมแรงครับถ่ายเดียวเอาน้ำออกจากปลาครับก็พอได้ทอดนะครับพอได้ทอดนะครับแต่ตัวเล็กไปหน่อยนะครับพวกปลา มีโอเคดูก่อนเลยตุ๊กปลาดิทอดนะครับยังไม่ตายมีปลาหลายหลายชนิดอยู่นะครับปลาเขม่านะครับปลาเขมาเขม่าอันนี้ก็นี่ปลาสีขนนะปลาสีขนน่าจะได้ประมาณถึงสิบตัวไหมหน่าประมาณสิบตัวครับวันนี้ คลืนลมแรงมากนะครับปลาไม่เข้าอนนี้ปลาสลิดหินนะครับสลิดหินก็ได้ได้เยอะอยู่นะครับสลิดหินเป็นทอดนะครับจะกลับบ้านเป็นทอดกินกับส้มตํานะครับตัวเล็กนะครับนี่นะครับตัวนี้ไม่รู้ปลาอะไรนะรปลา,ปลากอ ขอขอบคุณพี่ๆนานาทานสมทุกท่านด้วยนะครับชมมาติดตามรับชมให้กำลังใจครับผมเพื่อนใหม่นะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะมองว่างเดี๋ยวตามไปนะครับถ้าตามไปไวนี่ก็ชับหลุดซับหายหมดเลยครับต้องหายทั้งเพื่อนเก่าหายทั้งเพื่อนใหม่เลยนะ สี่ตัวนะปลากี่คนนะครับดูดี